สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีสายวินเทจสำหรับคนชื่นชอบเวสป้ามานำเสนอกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะ คันนี้ถือว่าเป็น rare ก็ เป็น rare ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าคันนี้เป็น Vespa Sprint ร้อยห้าสิบ สาม วาล์วนะครับ ตัวนี้เป็น ร้อยห้าสิบ นะ ไม่ใช่ ร้อยยี่สิบห้า นะ แล้วก็เป็นตัวรุ่นพิเศษรุ่น Monochrome Limited Series ซึ่งมีจำกัดแค่ สามร้อยหกสิบสี่ คันทั่วโลกนะ ต้องบอกว่าเป็น Limited อีกแล้วนี่ คันนี้ก็ เก้าสี่หก Armani ก็ Limited เหมือนกัน นะครับ คันนี้วิ่งน้อย เก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่ม สีเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็มีของแต่ง นะครับ มีของแต่ง มีชุดรั้วรอบคันเลยนะครับ นี่ รั้วเนี่ยของ พี จี โอ เฉพาะชุดรั้วชุดนี้เป็นหมื่นนะ ไม่ถูกนะ เพราะว่ามาแบบทั้งคันเลยนะครับ นี่เป็นของ พี จี โอ พี จี โอ นี่นะครับ ติดมาให้เรียบร้อยเลย ทั้งกันชนหน้า แล้วก็ ด้านข้างวิ่งมาถึงนี่ แล้วก็มีด้านท้ายต่อไปอีกหนึ่งชิ้น ขึ้น ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแหลกด้วยนะครับ แต่ตัวแหลกเนี้ยไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่า มันโดนแอ่งน้ำขังแล้วมันก็เลยเป็นสนิมเนาะ ถ้าจะให้ดีก็ถอดชิ้นนี้ไปทำสีเลยไปชุบใหม่เนาะ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนาะ แต่ชิ้นอื่นเนี่ยโครเมียมยังสวยอยู่นะครับ นี่โครเมียมยังสวยอยู่นะ นะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ แปดกข สองสามสามห้า กรุงเทพนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นพิเศษเนี่ยตัว monochrome จะมีเพจตรงนี้มาให้นะครับ เป็น Limited Series นะครับ แล้วก็จะมีตัวอันนี้เนี่ย อันนี้คือของแต่งที่มาจากโรงงานเลยนะ คือถ้าเป็นตัว Vespa S Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว monochrome เนี่ย จะได้ชิลตัวนี้แต่งจากโรงงานมา อันนี้คือชิลแท้ของ Vespa ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราไปแยกซื้อเนี่ย มีสี่ห้าพันนะ ไม่ถูกนะ ของแต่ง Vespa นี่ต้องบอกว่า แพงทุกชิ้น <laughs> ยางยังดีอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็ได้ ยางเป็น Continental นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ รถสีเดิมนะ ไม่เคยทำสีนะครับ ไม่มีรอยล้ม ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่สีอาจจะมี นิดหน่อยบ้าง เพราะว่าคือด้วยความที่ว่ามันเป็นสีด้านอย่างที่ผมบอก สีด้านเนี่ยเวลามันโดนอะไรบางทีมันขัดไม่ได้นะครับ นี่ สีด้านนะ อ่า ประมาณนี้ นะครับ แต่ถามว่ายังสวยอยู่ไหม สียังดีอยู่เลยอ่ะ เพราะสติกเกอร์เดิมยังอยู่เลยเห็นไหม สติกเกอร์ตรงนี้ ถ้าเป็นตัว monochrome มันจะมีสติกเกอร์คาดอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องก็เป็นสามวาล์วแล้วนะครับ ไฟท้ายอะไรเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ อ่า มาดูของใต้เบาะ แต่กุญแจผมได้มาดอกเดียวนะ กุญแจได้ดอกเดียวอีกดอกหนึ่งพี่เขาหาไม่เจอ ใต้เบาะนะครับ เครื่องมืออยู่ครบนะครับ คันนี้ผมบอกให้เลยว่าเอกสารอยู่ครบเหมือนตอนออกซื้อรถ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ใต้เครื่องนะ นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เบาะสวยอยู่นะครับ เบาะยังสวยอยู่ แต่ก็มีรอย ไอ้ด้ายอะด้ายที่เขาเดินได้คู่อะนะ ด้ายมันหลุดหายไปช่วงหนึ่งตรงนี้ นะครับ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อการใช้งานนะ เพราะว่าน้ำไม่เข้า มันไม่ได้ซึมออก มันเป็นแค่ด้ายที่เขาเย็บเย็บด้ายคู่เพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับ แต่ด้ายมันหลุดไปแล้ว นะครับ ในเรื่องของ ของแต่งจะมีตรงนี้อันหนึ่งนะครับ ของร้านซูเปอร์ร้านน้องชายผมเองนะครับ พวกของแต่งเวสป้านี่ร้านนี้เยอะอยู่แล้ว เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า ปุ๊บ คันนี้วิ่งมาที่ เก้าพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโล ไมล์แท้ๆ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่ทีเดียวติดนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ ประกงประกับสวิตช์ทุกอย่างยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่เครื่องยนต์ ขออนุญาตสตาร์ทแป๊บเดียวนะ เพราะว่าผมเหม็นควัน แล้วก็ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลียไฟหรี่ด้านหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟหน้านี่ก็ไปใส่หลอด แอล อี ดี ก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ ขออนุญาตดับเครื่อง เดี๋ยวผมเหม็นควัน ช่องเก็บของด้านหน้านะครับ น่าจะเปิดมาแล้วเจอเงินซะบ้างนะ บางทีแบบลูกค้าแอบซ่อนเงินภรรยาที่บ้าน แต่ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ แต่พูดถึงเคยเจอ เคยเจอรถที่สมัยก่อนที่ทำมาจากญี่ปุ่นนะ ประมูลจากญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย เคยเจอญี่ปุ่นมันซ่อนเงินเยนไว้อยู่ในซอกเบาะ เราก็เจอมาก็ได้มาเป็นของเรา อันนี้เราไปคืนเขาคงคืนไม่ได้นะเพราะอยู่ประเทศญี่ปุ่น อันนี้เป็นรุ่นเน็กไทยาวแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเน็กไทยาวนะครับ ก็สวยงามนะครับ สีดำด้านตัดกริบ เป็นสีแดงนะครับ โลโก้ S สีแดงก็ถือว่าสวยงามนะครับเนี่ยสีอย่างที่ผมบอกมีตำหนิบ้าง ตรงนี้มีรอยหน่อยหนึ่งนะครับ มีรอยนิดหนึ่งแต่รถสีเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะ สำหรับ Vespa Sprint นี้ก็คือ อ่าเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่น Limited นี่ ตอนที่เขาออกแบบอ่าเปิดตัวเนี่ยก็อ่าเจาะกลุ่มผู้ชายวัยทำงานที่รักการขับขี่แบบมีสไตล์นะครับ ด้วยดีไซน์เรียบหรูนะครับ แบบสีดำด้าน แล้วก็โดดเด่นด้วยการตัดเส้นลายสีขาวนะครับ นี่เส้นลายตรงนี้นะ เป็นสะท้อนแสงนะ สีขาวรอบคันนะครับ แล้วก็มาให้มากับชิวหน้าสีดำนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ราคาที่เขาตั้งขายตอนเปิดตัวเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น หกพันเก้า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้า เออประมาณนี้แหละ แล้วก็มีแค่ สามร้อยหกสิบสี่ คันตอนที่เปิดตัวนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยผมขายแค่ราคานะ ฟังดีๆนะ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โคตรถูกนะ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เพราะอะไร ที่บอกว่าโคตรถูกเพราะคุณได้ท่อแท้ Akrapovic ไปด้วย นี่ผมต้องบอกว่าท่อใบนี้คือท่อแท้นะครับ Akrapovic ตรงรุ่นนะ นะครับ นี่โคตรสวย แล้วก็ตัวรถเสียงยังไม่เอาออกเลยนะครับ ท่อใบนี้เนี่ย ถ้าคุณไปเบิกมาใส่เนี่ยสองหมื่นกว่านะรั้วกันล้มคันนี้ทำใส่ใส่รั้วทั้งคันเนี่ยก็ต้องมีหมื่นนะ สามหมื่นกว่าแล้วนะสี่สามหมื่นกว่ากระจุกกระจิกอีกนะครับเบ็ดเสร็จของแต่งคันนี้รวมๆก็มีสี่หมื่นนะ นะครับสี่หมื่นนี่ผมขายห้าหมื่นห้านี่ถูกหรือแพงคุณไปคิดเอาเองแล้วกัน ผมบอกให้เลยว่า ใครมาเร็วใครได้ไป ใครมาช้าก็อด ของพวกนี้บางทีมัน อยู่ที่จังหวะ ขออนุญาตตัดคลิป <laughs> เมื่อกี้หาเล่มไม่เจอ จริงๆก็เสียบอยู่ตรงเอกสารผมนะ แต่ผมหาเล่มไม่เจอ โอ้ โดนผีบังตา โอเค เอกสารนะครับ ภาษีนี่ปีหน้าเลยนะ เพราะต้องบอกนี้คือรถคันนี้เป็นรถ อ่า รุ่นพี่ผม แล้วก็สายจอดอะจอดจน ภาษีขาดเกิน <laughs> ภาษีขาดเกินทำไง ก็ไปจดใหม่ครับ อันนี้ก็เลยได้ เล่มใหม่เลยนะครับ ชื่อเจ้าของเดิมอยู่แล้ว แล้วก็หลังเล่ม ภาษีหมดปีหกแปดเลยนะครับ แจ้งใช้รถเมื่อวันที่สามสิบหกเจ็ดนะครับจดทะเบียนครั้งแรกวันที่ห้าแปดทะเบียนระงับมาจดใหม่ ทะเบียนเดิมเป็นเลขนี้ โอเค ประวัติประวัติชัวร์นะครับ ผมชัดเจนนะ เพราะว่า มันเกินสามปีเนาะมันก็เลยต้องจดใหม่ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ง่าย ไอ้ซองนี้มันมาจากตอนที่ซื้อรถนะ ซองอะไรก็ไม่รู้ ขออนุญาตแกะหน่อย เก็บเป็นเหลือง ก็น่าจะเป็นพวกบัวชัวนะของเวสป้าอะไรพวกนี้ตำนานเวสป้านู่นนี่นั่น ก็ถือว่าเก็บมาค่อนข้างดีนะ เก็บมาค่อนข้างครบนะครับ รถในเล่ม อ่ะ ผมให้ดูนะ Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วาล์วนะครับ รถปี รถปีคศสองพันสิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะ ชัดเจนนะครับ คันนี้ถูกโคตรโคตร ห้าหมื่นห้าพัน ใคร ไวสาวได้สาวเอา ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ท่อ สองหมื่น กว่ากันล้มอีกหมื่นกว่าบาท เพราะฉะนั้น โคตรละถูก สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับ Vespa Sprint ตัว Monochrome นะครับ Special Edition โอ้โห โคตรคุ้ม โอเคสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์เอ้ยนี่มันตอนเช้าเอง เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรพูดแล้วบูงงงงงงง เดี๋ยววันนี้ผมมีรถอีกคันหนึ่งนะ กำลังจะเข้ามาช่วงบ่าย อันนี้มันตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะมีใครอยากได้นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด รถในฝันของผู้ชายหลายคน เลขไมล์หลักร้อย ต้องบอกว่าเลขไมล์หลักร้อยนะ จะบอกว่าเป็นรถใหม่ก็ยังได้เลย เดี๋ยวผมรถรถมาช่วงบ่าย แล้วเดี๋ยวเรามา ถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ รถดีสวยๆเนี่ยที่ร้านนี้มีเยอะ มีเยอะ อันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ Yamaha New Machete โฟร์ ดี ไนน์ ผมมีสองคันนะ คันนี้รถรถเดิมๆ แล้วก็มีคันนึงรถแต่ง คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอนัดรับรถวันเสาร์นะครับ Royal Alloy จี พี สองร้อย เอส นะครับ นี่ นี่ จี พี สองร้อย เอส นะครับ โอ้นี่ก็สวย ถูก รถพวกนี้ราคา ตอนซื้อใหม่นี่แสนกลางๆ ตอนนี้เหลือ สี่ห้าหมื่นเองมั้ง นี่ Skywave สองร้อยห้าสิบ นะครับ Double S นะครับ คันนี้ติดจองไปเมื่อวานเหมือนกัน ลงปุ๊บติดจองปั๊บ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไนน์ ที โห ผมแปลกนะ อาร์ ไนน์ ที ทำไมราคามัน จริงๆ รถใหม่มาล้านกว่านะ มือสองตอนนี้เหลือแค่สี่แสนต้นๆเนี่ย ราคาร่วงค่อนข้างเยอะ แล้วคันนี้ได้ท่อคาร์บูริแท้ตรงรุ่นด้วยนะครับ X-Max สามร้อย นะครับ มีสองคันนะครับ หลักหมื่นกันหลักแสนต้นๆ มาด้านนี้กันบ้าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี หกห้าศูนย์ ไอ ซี หกร้อย Sport นะครับ มีสองคัน ซี สี่ร้อย เอ็กซ์ มีสองคัน สีดำกับสีฟ้า Forza เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ Burgman หกห้าศูนย์ ตอนนี้มีกี่คันวะ หนึ่งคัน สองคัน จริงๆมีสาม มีสามคันนะครับ มีสีเทา มีสีขาว มีสีม่วง เลือกซื้อได้ ถูกๆ ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวนี้ราคาดีมากนะ แสนกว่าบาทได้รถแบบ big scooter แบบ touring เต็มๆ ไปเรียบร้อยนะครับ Vespa เก้าสี่หก Armani ยังหรือยังอยู่เหมือนกันนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Honda ดี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง มีสองคัน อ่าที่ไหนไม่มีที่นี่มีมีสองคันด้วยซ้ำ ผมมันก็ชอบเหลือเกินรถแปลกๆเนี่ย <laughs> บางทีมันติดมือนะ ถามว่ามันติดมือไหม อย่างไอ้คันสีขาวเนี่ย เอ่อ น่าจะปีหนึ่งพอดีละ นี่ เห็นนะ พอคารถนี่บางทีมันไม่ใช่รถรถที่มันจะขายได้ง่ายนะ คันนี้ติดปีมาหนึ่ง ติดมือมาปีหนึ่งแล้ว แต่คันนี้มีกล่องสามใบ นี่กล่องกล่องสองใบ นี่มีกล่องสองใบ กล่องซ้ายขวานะ มีแหลกอยู่นะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะรถพวกนี้มันบอกให้เลยว่ามันเป็นรถเลือกนายครับ มันเป็นรถที่ คุณมีเงินเนี่ย คุณไปหาซื้อตามร้านเนี่ย ที่อื่นไม่มีผมบอกให้เลย ที่นี่มีทะเบียนแท้สองคันด้วย <laughs> Honda Freeway นี่ Freeway สองห้าศูนย์ คันนี้ต้องบอกว่า rare item เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี คาร์บูเรเตอร์ นี่ผมให้ดูทะเบียนนะ เก่า เก่าไม่เก่า เก่าไม่เก่า นี่ ทะเบียนเลขนี้เลย เก้าฝหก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  กรุงเทพ ป้ายโบราณ โบราณ โบราณขนาดที่ว่าป้ายแตกลายแล้วอะแต่คันนี้ ต้องอย่าไปเปลี่ยนนะ ทำป้ายหายปุ๊บนี่กลายเป็นกลายเป็นป้ายใหม่เลยรุ่นใหม่เลยนะ ไม่ขัง นี่ขังขังกล่อง Honda แท้ตรงรุ่น โลโก้ทอง ผมบอกให้เลยนะ สภาพอย่างนี้นะผม ผมไม่แคร์ถ้ามันจะขายไม่ได้ อย่าง <laughs> ที่ผมบอกนะ มันเป็นรถที่ เราเรียกว่ารถรถรถ เลือกนาย ทำมาสวยๆขนาดนี้แล้ว อันนี้กระจกเดิมมีนะ ผมถอดออกเพราะว่าเวลาจอดแล้วมันติด นะครับ รถเลือกนายไอ้รถพวกนี้มันมีเงินก็ไปหาซื้อได้นะครับ อย่างไอ้พวกรถแปลกๆพวกเนี้ย อย่างเงี้ยอาจจะต้องหาร้านเฉพาะจงเจาะจง อย่างเช่นร้านผม ถ้าคุณชอบรถแปลกคุณมาเจอกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ